ดอกแรกของเฮาครับ ก่อแดงกำลังดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ นี่ก็จุ่มอยู่เนาะ
เว้นไว้มื้อหนึ่งเนาะสาวก้อย เมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ ดอกกำลังงามเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC เก่า FC ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาหมู่เห็ดคือเก่าละจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 4 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮาป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลแอ่งข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาเลาะลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ เห็ดนี่ก็เริ่มห่างเริ่มวายไปแล้วพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ เข้ามาครับหมานแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดก่อห่มหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ดอกแรกของเฮาครับ ก่อแดงกำลังดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ นี่ก็จุ่มอยู่เนาะ
เว้นไว้มื้อหนึ่งเนาะสาวก้อย เมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ เห็ดช่วงนี้ก็เริ่มห่างเนาะสาวก้อย
จ้า
เห็ดเริ่มอึดเริ่มห่างแล้วพี่น้อง ยังมีดอกน้อยอยู่เนาะ หลายดอกอยู่เนาะสาวก้อยห่มนี่
หลายดอกเติบจ้ะ อีกดอกนึง อีกดอกนึงจ้ะ
เห็ดก่อห่มเดียวครับ จักดอกสาวก้อย สอง สี่ หก เจ็ด แปดดอกเนาะ เกือบพอ 10ครับ ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้
ผึ้งดำจ้ะ ดอกกำลังงามเลยนะ
แดงหนาแดงฉ่ำครับ ดอกงามแฮงเนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่นแข็งดีเนาะ ฝนบ่ถืกเพิ่นจ้ะ
ผึ้งดำอีกดอกหนึ่งครับ
ดอกสมบูรณ์ดีแฮงเนาะ
กำลังได้แกงหนึ่งเนาะสาวก้อย
จ้า
ก่อแดงอีกครับ
ดอกมันจนใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ๆเลยจ้า แต่ว่ายังงามอยู่เนาะ เห็ดผึ้งดำอีกจ้า
ผึ้งน้ำอ้อยครับ
ดอกงามมันจะแดงหนาจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
ดอกสมบูรณ์แฮงเนาะ
จ้ะขาใหญ่ๆเลยเนาะ แต่ดอกงามๆอยู่จ้ะ
จึงมีแต่จูมงามอยู่เนาะ
จ้ะ
หากออกบ่หลายครับออกห่างๆ
จูมงามอยู่จ้ะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ ดอกใหญ่ขนาดจ้ะ จูมใหญ่ๆเลยเนาะ
ได้แกงใหญ่เนาะซอกก้อยบัดนี้
จ้า
เก็บไปเก็บมาครับ ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เห็ดก็เริ่มห่างเนาะ
จ้ะ
ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าคักอยู่พี่น้อง แกงใหญ่อยู่ครับ
ขาลายอีกจูมนึงจ้ะ มีแต่งามๆเลยจ้ะเห็ดผึ้งขาลาย แดงหนาแดงฉ่ำจ้ะ ดอกนี่ มีแต่จูมแล้วเนาะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ ดอกงามอยู่จ้ะแต่ว่าเห็นห่างๆเนาะ
ผึ้งไข่ผึ้งขาวครับ
ดอกงามดีเนาะ
ผึ้งไข่ครับ
ดอกตะมุตะมิแห้งจ้ะ
ผึ้งไข่ผึ้งขาวอีกครับ
งามดี
ดอกยังแข็งอยู่เนาะ
จ้ะ
ก่อแดงอีกครับ
ดอกงามอยู่เนาะ ผึ้งขาลายจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มานได้เครื่องตาอยู่จ้ะเพราะว่าเห็ดก็เริ่มห่างแห้งแล้วจ้ะ เห็ดของเฮาที่ได้มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดก่อแดงจ้ะเห็ดแดงนาแดงช้ำจ้ะเห็ดผึ้งดำจ้ะเห็ดผึ้งขาวจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่4สิงหาคมปีพ.ศ. 65มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปัญญาแม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ายังหมานอยู่พี่น้องยังได้แกงใหญ่อยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดก็เริ่มห่างแล้วพี่น้อง ต้องรอลุ้นกันเบิ่งครับดินเริ่มแห้งเนาะฝนหยุดตกครับ ก็ถ้าเบิ่งครับว่าเห็ดหยังสิออกพี่น้องบ่าวนัดก็สิมาส่องเบิ่งเรื่อยๆครับ อาจสิได้เว้นมือมาพี่น้อง เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับ